พอเรารู้จักการเคลียร์ให้ตัวเองแล้วใช่ไหม เคลียร์จิตเคลียร์ใจให้ตัวเอง เปลี่ยนความคิดใหม่ ถ้าความคิดเราอ่ะไปในทางเชิงบวกนะคะ จะมีโอกาสประสบความสำเร็จสูง เหมือนการสวดมนต์เนี่ยก็เป็นการเปลี่ยนความคิด เพื่อให้เราเนี่ยได้มีความสุขในบุญกุศลที่เราสร้าง ถ้าเราไม่มีเวลาเราไม่สะดวกใช่ไหม ที่จะไปสะสมบุญไปใส่บาตรหรือแม้กระทั่งไปทำที่วัด แล้วก็สวดมนต์ภาวนา แล้วก็ตั้งจิต ถ้าชีวิตเราดีขึ้นภายใน ยี่สิบเอ็ด วัน มีเงินเหลือเก็บมากขึ้น เราก็ไปทำบุญสิ้นเดือนก็ได้อะไรอย่างเงี้ย มันก็สะดวกสบายต่อตัวเราจริงไหมคะเพื่อนๆ แต่การทำบุญใส่บาตรทุกวันมันก็เป็นต่อตัวเรา เราจริงๆอ่ะพี่นี่ก็ไม่รู้เหมือนกันแหละว่าการทำบุญเนี่ยทำยังไงเนาะว่าทำเป็นวันทำเป็นเดือนเป็นปีได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่หลักๆอ่ะนะคะ เราไม่ต้องไปไกลก็ได้ เราทำอยู่บ้านในห้องก็ได้บุญแล้วอย่างเงี้ยค่ะแต่วันนี้จะให้เคล็ดลับในการนั่งสมาธิแล้วสามารถนะเสกเงินสิบล้านร้อยล้านที่ครูไปเรียนกับแม่ครูลุงมา แล้วมีเงินเก็บเป็นร้อยล้านทำธุรกิจเนาะ หลักๆอ่ะครูไปเรียนคลิปหนึ่งคลิปปลดล็อก เพื่อดึงดูดให้มีเงินเหลือเก็บเป็นล้านๆนะ ที่ครูได้ความรู้มา เพื่อให้เราปลดล็อกจิตใต้สำนึกของเรา วันนี้ต่อให้เราหาเงินเก่ง สังเกตไหม มันครูสังเกตเลยผ่านมาแบบเฮ้ยบุญกฐินรอบปีนี้แล้วนะยังไม่มีเงินเก็บเพื่ออนาคตเลยทุกคน จนแบบว่าจะทำยังไงดีนะ หาเงินได้อะเราจะไม่ได้เก็บแค่ว่าสิ้นเดือน แต่เราเก็บเพื่อปีหน้าด้วยอย่างเงี้ยค่ะ เออ ในสมุดอะเราเพิ่งอ่านยังไม่นาน อ่านหลายรอบแต่เราไม่ได้ตั้งใจแบบนั้นมาแบ่งปันกับเพื่อนๆ มันเป็นเป็นหนังสือที่เกี่ยวกับการบริหารเงิน เขาให้เราเก็บเงินเนี่ยค่ะ เก็บเงินระยะเดือนรายวัน แล้วก็อีกสิบปีข้างหน้า เป็นปีสองปีสามปีแบบเนี้ย เขาให้เราตั้งเป้าในการเก็บเงินแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ แต่ทีนี้พอมันจะอีกสองปีสองเดือนจะสิ้นปีแล้วใช่ไหมนะคะ มีใครบ้างนะคะ ยกมือขึ้นหรือว่าพิมพ์คอมเมนต์ ยังไม่ได้มีเงินเก็บเราก็เหมือนกัน ไม่ได้ยังมีเงินเก็บอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ ทุกคน เก็บเงินได้ก็สิ้นเดือนก็ต้องเอามาใช้แล้วอะไรประมาณนี้นะคะ